ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3วัดหนองแวงนะครับลอง
มีกี่ชั้น
มี9ชั้นลองดูรอบๆครับชั้น3ก็จะเห็นวิวประมาณนี้
โอเค
กำลังสวยกำลังสวย
อยู่ประมาณนี้นะทุกคน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปต่อนะคะ อุ้ยนางเอก นางเอกรอ
ไปต่อ
นางเอก หัวใจอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ้า
อุ้ย137 143ขอบคุณเท่าไหร่เอ้าขอบคุณ
142ตอนยิ่งกว่าตัวอีก
ทำไม
สั่งขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วมากตอนนี้
อันนี้เป็นเครื่อง
130 140
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจรงอะเนาะเพราะไม่มีห้าสีเป็นเครื่องใช้สมัยร5
สังคโลกค่ะ
สังคโลกหรือเปล่าไม่รู้
สังกะโลกอุปโลก
สังคโลก
มีการลงตรง45
โลโตด้วยนะครับ
ไม่มีแท็ก อันนี้ไม่มีแท็ก
มีการโลโตด้วย
การลงโลโตเรียบร้อย
แต่ไม่มีแท็กเนาะไม่มีแท็ก เอาละ
ไปต่อค่ะ
ตลกไปครับเราจะไปที่ชั้นที่ 4 นะ
ชั้นที่ 4 ไปต่อค่ะ
ตลกไปครับเราจะไปที่ชั้นที่4
ชั้นที่4มีอะไรคะ
เดี๋ยวต้องตามไปดูกันครับลืม
โอเคอันนี้ จริงๆอันนี้ไม่ได้มาแวะดูชั้นนี้หรอกแต่ว่ามาแวะให้หัวใจเต้นช้าลงนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ ฟังเสียงหายใจก่อน
ไปค่ะพี่ป้อม
ไป
พี่ป้อมสู้ๆนะคะ
สู้ๆครับเป็นวิถีครับเป็นวิถีของคนของชาวบ้านแถวนี้นะครับก็หลักๆ
แม่นางเอก
ประวัติหลวงพ่อ
เป็นการทำเกษตร
ประวัติหลวงพ่อเอ้าเหรอ
วัดหลวงพ่อ
นี่จิตรกรรมฝาผนังจุดชีวประวัติของ
หลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณที่เรารู้จักกันดีเป็นพระเกจิชื่อดัง ของโคราชเนาะภาคอีสานของเราเนาะ
ท่านเกิดที่
เกิดที่ สารคามเนาะท่าขอนยาง
เราก็แบบเป็นประเทศเกษตรว่าสัน
ท่าสองคอน
ท่าขอนยางมันอะไรอะ
เอ้ยมึงมาแทนมันดีกว่า
หมูกระทะวะ
ภาพที่สองจากนั้นเรียนที่ไหนคะ
ท่านเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ โรงเรียนอะไรวะ
โรงเรียนอย่างวะ
โรงเรียนบ้านท่าสองคอน
อ๋อ
บ้านท่าสองคอน
มันท่าสองคอนเราก็จะได้ที่หนึ่งอยู่เสมอใช่ไหม
บ้านท่าขอนยาง
จากนั้นเลิกเรียนก็คือพากันเล่น
ก็ช่วยแม่เนาะ นะครับ ช่วยแม่ในเรื่องของการหาบน้ำมาใช้นะครับ
แล้วก็อายุได้8 ขวบ
ตอนพี่สาวพี่ชายก็เดินกลับพบค่ำผ่าน อะไรเนี่ยป่าช้า
เดินผ่านป่าช้า
ได้เจอกับเสือเนาะ โผล่มาขู่นะครับเหมือนจะเข้ามากัด
แต่จ้องอยู่สักครู่ใหญ่จึงเดินจากไป
นี่คือเสือนะครับ
อีกเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โยมพ่อต้องย้ายถิ่นฐานเจอเสือเยอะก็เลยย้ายถิ่นฐาน
โยมพ่อต้อง ก็ท่านมีพี่สาวเนาะพอพี่สาวออกเรือน พี่ชายน้องชายก็บวช
เป็นพระเป็นเนน
เป็นพระเป็นเนร ก็พวกภาระงานบ้านก็เป็นตกเป็นของท่านนะครับ
ท่านก็แบบทอผ้าเนาะ อันนี้ใครเคยทำบ้างพี่เคยทำนะสมัยเด็กน้อยอันนี้
โอ้ยทำนี่มีด้วยอยู่บ้านก็มี
เขาเรียกว่าปั่นได้
แล้วก็ท่านก็ไม่ได้เรียนต่อเนาะ
เออปัน ใช่รายได้ของครอบครัวไม่แน่นอนก็คือแบบฐานะยากจนอ่ะเนาะ
เราจะเอาทุกภาพเลยไหม
ไป
พอสูงแล้วสวยขึ้นกว่าเยอะเลย
<laughs> ยิ่งสูงยิ่งสวยนะอันนี้เป็นภาพของบึงนะครับ
บึงอะไรคะ
บึงแก่นนครใช่ไหม เนี่ยฮะ ก็จะเห็นภาพในมุมที่สูงขึ้นแล้วก็สวยขึ้นเนาะตรงนั้นจะเป็นสกายวอล์กที่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อให้ ทุกคนเนี่ยได้ออกกำลังกายในสวนสาธารณะเนาะ
อืม อืม
ถ้าเรามาช่วงเดือนเมษาหน้าร้อนนะคะมันจะเป็นดอกคูณสีเหลืองทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ถ้าตรง
ตรงไหน
ตรงบึง
นี้ครับ ตรง
อ๋อเห
หนองเนี่
บึง
รอ
ยเออบึงแก่นเนี่ย
เขาจะปลูกดอกคูณ
งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่เดือนเมษาเนาะ
ใช่
เอาสิงหาก็ได้เดี๋ยว สิงหามาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อ
<laughs> สิงหามา
ก็เย็นเนาะรู้สึกเย็นเนาะ
เย็นครับเย็น
เย็นแบบ
ร้อน
เอ้ามึงใส่เสื้อแขนยาวมาเย็นลมพัดเย็น
ต่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชั้นที่6ก็ยังวิจิตรงดงามนะครับตรงผนังแล้วก็เพดาน
โอ้ยเงยปะได้สิเป็นลม
นี่เป็นชีวประวัติใครคะคุณพ่อ
ชีวประวัติ
อันนี้นะทุกคน
ข้างบน
อัน ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันแม่นบ่ เอาภาษาพื้นฐานดิ
หักกันไว้ดีก็สร้างกันผูกพันนอเนื่องเนาะเอาไว้ เป็นคติธรรมนะครับเกี่ยวกับ จากพระธรรมดิลกนะครับ
แปลหน่อยค่ะ
ก็คือ
แปลหน่อย
เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราควรที่จะรักและสามัคคีกันนะครับ
อืม
ซึ่งมันดีกว่าที่จะไปเกลียดชังกันเนาะ
อืม โอเค
โอเค
ดูจากรูปนะคะเขาแบบสื่อแบบเสื้อหลายสี
ไป สีแดงสีเหลืองใช่ไหม
ก็ สรุปสุดท้ายก็คือเป็นสีมะคาครับสามัคคีกันเนาะ
โอ้ย
ภูมิใจตัวเองมาก
ลึกซึ้ง
อันนี้ก็จะ
อันนี้เป็นหลวงพ่อ
เป็นหลวงพ่อต่างองค์ต่างๆเนาะ
องค์เกจิอาจารย์ต่างๆเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่าน นามว่าอะไรบ้างเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ก็จะ
บ่มีบอกอุ้ยมีอยู่มีอยู่
เนี่ยครับ ต้องอาศัยการสะท้อนแสงนิดนึง
ต้องอาศัยสายตา สาธุหลวงพ่อให้ลูกสั่งถึงรางวัลที่หนึ่งนะสาธุ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งนะ
จะบนเนาะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะพวกเราจะขึ้น10
เออ สา
รอบ
พวกเรานี่ต้องทุกคนรวมพิเศษด้วยนะมึง
เอาใครขอก็ต้องขึ้นไง
สาธุอันนี้วิวนะคะเด้อ
ไปข้างล่างสวยมาก
อุ้ยอันวิวอย่างก็
ชั้น7หรือชั้น6อันนี้ชั้น7นะครับ
อุ้ยอันงามมากเลยเพราะวันนี้เมฆงามมากนะ
นู่นข้างบน
ต้องไปที่อื่นที่วัดไม่ดี
คือนางฟ้าที่อยู่สวรรค์ชั้นเจ็ด
<laughs>
เจ้าขึ้นมาถึงนี่ได้อย่างไร
เจ้าเป็นนางฟ้าบ่
เฮ้ย นี่คือชั้น7นะครับ ไม่ใช่สวรรค์เนาะ
สวรรค์คักๆแน่เพราะว่ามันเย็นมากเลยนะทุกคน
สวรรค์ชั้น7
อันตรงนั้นเป็นอย่างคะบึงแก่นนครแม่นบอ
เป็นบึงแก่นเหมือนเดิมครับแล้วก็
แล้วฝั่งนู้นเป็นอะไรเหรอ
ฮะ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น ไม่รู้ว่าไม่เห็น
สวยอ่ะขอถ่ายรูป
นะครับยิ่งสูงทางก็จะยิ่งแคบลงเนาะ
ป๊าดมันสิเป็นสั้นๆแบบนี้เด้อค่ะทุกคน
ชันเป็นชันขึ้นเนาะ
สั้นมากสั้นมากนะจ๊ะ
ต้องระวัง
เดี๋ยวดูให้ค่ะ ว่ามันลบยังไง
อันตะกล้องก็ไม่ได้เอากิมบอลมาย้อนว่าฟ้าว ย้อน
ถุงเท้าบวกกับพื้นกระเบื้อง
เออระวังลื่น
ชั้น 8ขึ้นไปชั้น9เลยเนาะ
อ๋อชั้น 8
ชั้น8 ไม่มีอะไรครับ
เพราะว่ามันจะเป็นแบบเจดีย์
ใช่แล้ว
แคบขึ้นเรื่อยๆเนาะ
แคบแคบขึ้นเรื่อยๆ
ขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
very แคบ
โอ้ย is space is small
<laughs> โอเค จนไปถึงชั้นสุดท้ายนะชั้น9เนาะ เฮ้ยเจอแล้ว
จะเป็นพระธาตุเนาะ
เจอผีเสื้อ
ไหนคะ
นี่ผีเสื้อ เห็นปีกไหมครับปีกผีเสื้อ
อุ้ย
แนวตั้งแนวตั้ง
อุ้ยนางงาม
ปีกผีเสื้อ
ชั้นบนสุดแล้วเนาะ
ชั้นบนสุดแล้วนะฮะ
ไม่ได้นะเขาปิดปะ
สวยนะสวยสวย
แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร
บอได้ลองแบบนี้
อ๋อเหรอ
ส่งมาหา
ไปสองครึ่งแล้ว
ปากเปิดห้อยเลย เหนื่อยเลย
เท่าไหร่นี่
ร่างกายต้องการน้ำตาล อยากได้ก็ 145
ทำไมรู้สึกความดันเป็น
ปาด
ทำไมร้อนร้อนอ่ะ
145เอง
เอาอย่างเนี้ย
วิดีโอนะคะทุกคน ปอมมาแม่
เนี่ยเราจะเห็นวิวนะครับวิวทั้งขอนแก่นเลย วิวเมืองขอนแก่น อันนี้นอกเมืองอ่ะ ในเมือง
ดีทุกผู้ทุกคนด้วยเถิด
ไอ้ฝ้ายมันสายมูอย่างแรงเนาะ
สาธุ นำกลับมาใส่ที่ฐานกรวดอุทิศ แล้วก็นำกลับมากองใส่ที่เดิมนะเพื่อเป็นการ
สำเร็จ สำเร็จแล้ว
ต่อสายบุญสายธรรมในสำหรับคนที่มาใช้เงินต่อใจสำหรับวัดถือว่าเป็นการสร้างกุศลต่ออีกทอดหนึ่ง
กี่รอบอะ เออรอบสองคือยกไม่ขึ้น ก็คือทุกคนช้างเนี่ยนะให้อธิษฐานสิ่งที่เราต้องการรอบแรกก็คือให้ยกขึ้นรอบสองก็คือให้ยกไม่ขึ้นผู้หญิงจะใช้นิ้วนางในการยกอันนี้น้องยกไปแล้วรอบนึงก็คือยกขึ้นอันนี้รอบที่สอง ขึ้น อ้าว